สบายดีพี่น้อง มื้อนี้แม่หมอนซื้อเตี๋ยวมาสู่นางอ้นกินเด้อพี่น้องเด้อ มาสดเตี๋ยวฮ้อนๆนำแม่หมอนเด้อ เฝอนำงัวเด้อ มาแซ่บๆ มากันจ้า สบายดีพี่น้อง สบายดีแล้ว สบายดีอีก
สบายดีเบิดมื้อ
มากินเฝอนำกันเด้อ เฝอนำงัวเด้อ
แม่หมอนนี่ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอะดีนะพี่น้องเอ้ย สบายดีจ้า ตอนเช้าก็เอาไก่ตัวบักใหญ่มาให้กิน ตอนเที่ยงผมไปซื้อเฝอมาให้กินอีก ว้าย อีแม่ถืกเลขบ่นี่แม่เจ้า
บ่อยากกินข้าวเนาะ บ่อยากกินข้าว อยากกินแบบนี้ กินแบบนี้แล้ว
ลูก
ลูกใหญ่บ่เนาะ
โย่ ใหญ่พอแฮงยังสิเลี้ยงอีกอยู่เฮ้ยเนาะ
เลี้ยงตื่มอีก
แลงสิไปหาซื้อหมากแตงหวานมาป่า ผ่ากินอีกนี่
ลูกเขยนี่สิเลี้ยงหยังแม่เฒ่าแน่อยู่บ่นี่
สิไปซื้อหมากแตง
เลี้ยงหมูกระทะบ่มื้อแลงนะ
หมากแตงกลางโพธิ์สีนี่
มื้อแลงเด้อ ข้อยไปซื้อหมูกระทะมาให้เจ้ากินเด้อบัดนี้
หึ กินหมูกระทะบ่
ให้ลูกเขยไปซื้อหมูกระทะมาให้กินนะโย มีแต่แม่เฒ่าเลี้ยงเนาะ อยากอายได้ ไก่ก็เป็นโตเลยเนาะพี่น้อง
กันนี่แหละ
เป็นมาอยู่นำกันก็ได้ มีแต่แม่ซื้อมาให้กิน แลงไปหาหมูกระทะจักชุดหนึ่ง มาย่างเอาในเฮือนนี่แหละ ย่างเฮือนครัวนี่แหละ ในตู้
กะปิ ปีเพิ่นให้เด้อพี่น้องเด้อ จ้ำกินในนี่แหละ
รับแล้ว
คือบ่ใส่มะนาว
แซ่บไหม แซ่บแต่บ่มีลูกชิ้น
เออ ฮ้านนี้แซ่บ ข้อยเคยกินประจำ ฮ้านนางผง
เจ้าคือบ่ให้เขาใส่ลูกชิ้นให้แหน่
ฮ้านคนเวียด หมดลูกชิ้นวะ มันเขาสิปิดฮ้านเลยเด้ หมดลูกชิ้น บ่มีลูกชิ้น ฮ้านนางผงข้อยกินประจำ
อ่ะ สบายดีหลังกล้องเด้อพี่น้องเด้อ
ก็น่าสิกินซั่วข้าวปุ้นแล้ว
เฟอในกลางตลาดมีแต่อาหารน้ำผงคนเดียวแซ่บ
นางน้อยกลัวอยู่ มาคออีก
อันใด หึ
มาคอพออีเลิศมันเป็นดึงคำพูดนะ โอ้ยแบบมึงแม่นเหรอ
หึ
ว่าวานนี้
นางน้อยไม่ค่อยพออีเลย
เออ
ฉันบ่จักใบพลู
ไปดึงเอาใบพูก่อนแล้ว
บ่ฮู้จักได้
มันอีเลิศ
โอ้ย
บ่ฮู้อะ
ใบพลูใบผักอีเลิศมันก็ต่างกัน
กระท่าอีกเลย
เขาบ่เคยฮู้จักฮะบ่เคยฮู้ว่าผักตัวนี้เป็นอย่างนี้อืม
ไผอะไผมาขอ
นางน้อย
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 วานนี้
นางน้อยผู้ไทยค่ะ
ดึงเอาใบพูอ้าว
ผักอีเลิศเฮินสวนไม่น้อยผลอึด
เพื่อนเฮาบ่มีใครเลย
เดี๋ยวบ่ได้ผักอีเลิศ
คอยปลูกไว้แหละหัวคอยทางถิ่น ปลูกในวางหันแหละ <laughs> แซ่บ
เบิ่งยัง
<laughs> มันแซ่บเนาะ
เลี้ยงงามแม่ไปหัว ไปซาหัวมันเบาหวังหมองซอยผมพอ มีแห้งในบัดนี้
มื้อแลงสิเลี้ยงหมูกระทะ กินหมูกระทะกัน
ซื้อกลางโพซีนบ่
บ่
ซื้อใช้กลางโพซีบ่มึงค่ะ
เดี๋ยวข่อยจะไปซื้อเอา ข่อยจะไปซื้อหมูกิโลหนึ่งมาซอยเอา ซื้อวุ้นเส้นซื้อไข่ซื้อผัก
ซื้อมาเฮ็ดกินเองตั้งหมอกระถากินเอง นางมาเลย นางอุ้ม
มาลองส่งเสียง
ห่อนแห้งแห้งห่อนพี่น้อง
หันบ่ทันก็ไปซื้อของเขา100,000เลย เนาะ จักโมงอ่ะเดี๋ยวนี้แม่
มองเขาบ่ถือละ
หึ
มองสามองบ่ถือ
จะใส่ให้ยังจ้ะ
ไปให้อันเขาตั้งให้กับ มันบ่เป็นไผเดิน ร้านไม่เท่าไซนะสิไปให้เฒ่าพุทธผู้เฮ็ดให้ข่อยคือเก่าน่ะ เมื่อเฮือนก่อนให้มันไปเฮ็ดให้ ก็เห็นจังไง
ปุ่มออกมาแล้ว
ตื่นจะอุ้มออกมาหลดเนาะ คันอยู่น้ำข่อยเขาไปเลยให้เขาไปเอาลูกนะ ตื่นแล้วข่อยก้อยรับอีก คนพังที่จะนอน มันเป็นตื่น แต่เป็นโง่โง่ข้อขึ้นสินะคือพังที่จะนอนเพราะมันน้องตื่น ก้อยอีกแล้วก็รับอีก ระวังน้องตื่นไว้น้องตื่นเด้อ น้องยังจะนอนอยู่
ข่อยกินเบิดพอดี เอากินเอาแม่มอนกินแม่มอนกินช้า คนเห็ดข้าวเดียวเบิด
กินไว้เนาะ
คนหน่อยนะคะ อาบน้ำทาแป้งแล้วก็อยากนอน
ไปต่อเนาะ
อากรับ
หากันนอนเลยล่ะปะ น้องโง่คอขึ้นแล้วไป เลย
น้องไปอยู่ในอู่น้องอยู่ในห้องแอร์
เออ น้องไปอยู่ในอู่ ตื่นไว้ได้อค่ะบอกเอานอนอู่นะ เอานอนอู่จากนอนหึงเปิดพัดลมใส่ ฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย เปิดขังแห้งฮ้อน คลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่อง แม่หมอนคนใจสู้เด้อพี่น้องเด้อ บาย